ทุกวันนี้เราใช้เวลาอยู่กับรถนานขึ้น เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เราเชื่อว่าประกันรถยนต์ของคุณไม่ได้คุ้มครองคุณทุกอย่าง นอกจากประกันภัยรถยนต์แล้ว Chubb ขอแนะนำแผน Driver Safe ที่จะช่วยเพิ่มความอุ่นใจทุกครั้งที่ขับรถ หากรถยนต์ของคุณเกิดอุบัติเหตุ Driver Safe พร้อมมอบความคุ้มครองเพิ่มเติมจากความคุ้มครองของประกันภัยรถยนต์ที่คุณมีอยู่ โดยมอบเงินชดเชย หากต้องรักษาตัวภายในโรงพยาบาลสูงสุด สามสิบ วัน มอบเงินชดเชยสำหรับค่าเดินทางระหว่างรถเข้าซ่อม เนื่องจากอุบัติเหตุรถชนรถที่สามารถระบุคู่กรณีได้ คุ้มครองทรัพย์สินส่วนตัวภายในรถที่สูญหายจากการโจรกรรม เรามอบเงินชดเชยกรณีรถสูญหายหรือเสียหายโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้แผน Driver Safe ของ Chubb ยังมีบริการ Chubb Roadside Assistance ไม่ว่าจะเป็นบริการพ่วงหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนยางอะไหล่ ยกหรือลากกรณีรถเสีย หรือแม้กระทั่งบริการเติมน้ำมันเมื่อน้ำมันหมดฉุกเฉิน และหากรถเสียระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัด การเดินทางก็ไม่สะดุด เพราะคุณจะได้รับเงินชดเชย หรือเลือกใช้บริการเช่ารถ หรือเดินทางต่อโดยเครื่องบิน รถบัส รถไฟ หรือบริการที่พักโรงแรม นอกจากนี้ยังมีบริการเสริม คอยดูแลคุณด้วยการประสานงานกับบริการต่างๆ อาทิ บริการเมาไม่ขับ บริการรับส่งเมื่อนำรถเข้าซ่อม และบริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล เห็นไหมครับว่าคุณจะได้รับความคุ้มครองมากมาย ด้วยค่าเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ ห้า บาท คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพียงมีแผนประกันภัย Driver Safe จาก Chubb เรื่องหนักๆก็กลายเป็นเบา พร้อมทั้งให้คุณอุ่นใจในทุกการเดินทาง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ตัวแทน นายหน้า และสาขาของ Chubb หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ชับบ์ ดอท คอม สแลช ทีเอช หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สี่พัน